สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สายตัด จะพาท่านผู้ชมมาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขสูตรทำเงินปู่สายตัด งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ให้วิ่ง 4 นะคะ วิ่ง 4 มา 2 4 นะคะ แต่ว่าปู่จับคู่ให้บ่เข้านะคะผู้ชม มื้อนี้เราก็มาติดตามกันต่อเนาะค่ะ ปู่จะได้แนวทางให้ตัวใด ปู่จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อมักเพื่อชอบนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ค่ะ ไปชมไปฟังนำแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะผมพา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่สายตัดนะครับท่านผู้ชม งวดนี้มาช้าแน่ สูตรทำเงินมาช้า มาแน่บ่ปู่ <laughs> สูตรบนสูตรล่างนะครับ ปู่ลงให้แล้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้สูตร อันนี้ชุดบนล่างของงวดที่แล้ว 24 ให้ล่างไปบนนะครับ สูตรนี้ปู่ลงให้แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่ามื้อนี้จะลงย้ำให้ FC นำนะครับ สูตรนี้ปู่ลงให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 จังรอเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ สูตรทำเงินงวดที่ผ่านมา ปู่ให้เด่นให้วิ่ง 9 กับ 4 เด่นที่ 4 นะครับ แต่ว่าในตารางบ่มี 2 พี่น้อง ถ้ามา 2 นี่จะเข้าทั้ง 24 26 เด้นะครับ ปู่เน้นคักๆ คือ 14 กับ 16 เอ้ย 14 กับ 04 ออก 24 เพราะว่าปู่เน้น 4 สูตรทำเงิน 4 มาคักพี่น้อง มาหลักหน่วยพร้อมนะครับ เอามาช้าแน่งวดนี้พี่น้อง เพราะว่าทุกงวดนี่ปู่จะลงให้ต่องวดเลยสูตรทำเงิน เอา
อันนี้เป็นไง จะเดินบ่ เดินต่อบ่ <laughs> หนึ่งเลยเนาะ
ครับ 1 สิงหาคม 2568
สองข้อ สี่เลยเนาะ สี่
ครับ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 0 1 2 3 4 นั่นอีกตารางนะ
เลขในตารางนะครับ สูตรปู่ก็เคยบอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สูตรคำนวณ
ใช้ได้ตลอดชีพ
ใช้ได้ตลอดชีพสูตรนี้นะครับ เอาหลักหน่วยพี่น้องนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วย งวดที่แล้ว 3 2 4 เท่ากับเอา 4 ตั้ง แล้วก็ไล่ไป 4 5 6 7 8 9 ไล่ไปหกตัวพี่น้องนะครับ แล้วก็ครบแล้วเฮากลับมาแถวสอง แต่ว่ามาต่อหลักที่สองนี่พี่น้องก็ 9 0 1 2 3 4 5 แถวสองห้าตัว ได้เลขในตารางนะปู
ได้แล้ว
7 8 9 2 3 4
เด่น
เด่น7กับ2บ่ค่ะปู
เด่น7กับ2พี่น้อง
จับคู่
หลัก7 72 73 74หลัก8 82 83 84 92ก็เขียน2เทียปู92ก็เขียน2เทียเจ้าค่ะ
จะออก92
92 93 94
<laughs>
จะบอก92มาละปู
เด่น เน้นไปที่2
เน้นไปที่2เลย พี่น้อง เด่นไปที่2
หาเบิ่งเลขดับก่อน
นะครับในตาราง7 8 9 2 3 4ถ้าบ่มักตัวที่ปูจับให้พี่น้อง นะครับ7กับ8นี่เฮาก็จับใส่กันได้7กับ9ก็ใส่กันได้นะครับ จับเอาก็ได้พี่น้อง
จับเอา ตัด ตัวนี้ตัดตัวนี้เด้อนะ ลงมาทำ
ตัด84บ่ปู ตัด73โอ้
73 84
ตัด73ตัด84
ตัด 82
โอ
โอ้
ตัด82
28มาได้
28มาได้พี่น้อง
82มาบ่
คือเด่น2อยู่ปูคือตัด82
ถ้าเป็นตัวกลับมา82มาบ่ได้มาได้ 28
มาได้ 28ตัดตัวไหนมาตัวนั้นได้พี่น้องได้อย่าลืม ตัววงตัวได้ละปู
นี่แล้ววง
วง72จะบ่มา82บ่28บ่ปู ตัวร่องตัวใดปู
ลองตัวนี้ ลองตัวนี้นะ กันตัวนี้
92กับ74 82มาแต่ว่าปูว่า28มาได้เด้อพี่น้องเด้อนะตัวกลับมาได้มาปู
ตัวกลับมาได้
ตัวกลับมาได้ท่านผู้ชม High FC หาผู้เพิ่นมัก82 28พี่น้อง นะปูว่า82นี่ถ้า82มาคือว่า28นี่มาได้นะปูเนาะ
มาได้
มาได้ เน้น 72วงกลมเม็ดเดียว
72 เม็ดเดียว
เอาท่านผู้ชม นี่แบบสูตรทำเงิน แบบมาช้า มาแน่บอกปูหมดเนี่ย
มา
<laughs> บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อท่านผู้ชมเด้อเอา หันไปทางแม่หมูนำ นะครับสูตรทำเงินพี่น้อง1 สิงหาคม 2568 นะครับเป็นแนวทางนะครับงวดนี้มาปูลงให้ซาเนี่ยธรรมดาสูงวดนี้ออกปุ๊บปูจะลงให้ปั๊บเลย นะครับ เลขในตาราง 7 8 9 2 3 4 นะครับตามสูตร นะครับหรือผู้ใดจะจับจังสีใส่กันเอาก็ได้ได้พี่น้อง 7 8 7 9 ใส่กันเอาก็ได้ อันนี้ปูจับให้ก็คือ 7 2 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4 เลขวิ่ง วิ่งเด่น2ร่อง7นะครับปูเน้นให้ก็คือ 72 เม็ดเดียว นะครับถ้าติด2นี่พี่น้องตัวเด่น 72 82 92 แต่ว่า 82นี่ที่ปูตัดปูว่า ถามาคือมา 28 พี่น้อง นะครับ28 เอาไว้ได้ นะครับตัด 73 กับ 84 อย่าลืม นะปูสายตัดตัดตัวไหนออกตัวนั้น ตัวร่องปูให้ร่อง 92 กับ 74 กับ 82นั่นพี่น้อง นะ82 คือว่าให้ 28 ให้กลับเป็น 28 นะผู้ใดมัก 82 ให้กลับเป็น 28เอานะครับอันนี้สูตรทำเงินได้พี่น้องเด้อ สูตรทำเงิน นะครับ หาราคาชอบหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอา ชุดบนล่างที่ปูล่องไห้ได้พี่น้องเด้ออ่ะนี่บ่าวถอดสรุปให้นำ อันนี้ชุดบนล่างนะครับงวดที่ผ่านมา24ตรงๆงวดที่ผ่านมา24ตรงๆ ให้ล่างไปบน นะครับงวดนี้ได้มาแล้ว มาหาปูตั้งแต่ตองงวด นี่ นะครับชุดบนล่าง1 สิงหาคม 2568 เปลี่ยนแปลงบ่ปู
บ่เปลี่ยน
นี่ครับตรงกันนี่ด้วยครับนี่72เด่นบนเด่น5กับ4เน้นที่5นะครับ5 4นะครับตัวเดียวถ้าหามากคือหา4นะครับถ้า4มา0 4 3 4เด่นล่าง2กับ7โอ้ปูตรงกันกับสูตรทำเงินเลย
ตรงกัน
นี่พี่น้องตรงกันกับสูตรทำเงินนี่ นะครับ72 72แต่ว่าชุดนี้พันเด่น73 73สูตรนี้ปูพันตัด
<laughs>
นะครับอย่าลืมนะครับตัวตัดมาได้ตัดตัวไหนออกตัวนั้น นะครับท่านผู้ชม เอาสูตรนี้พี่น้อง ล่าง นะครับ51 52 53นะครับท่านผู้ชม หานี้ คือบ่มีในตัวเด่นปูคือจับราคา มาตามสูตรบ่ปู
มาตามสูตรนี่เลยสูตรตัวเด่นนี่
สูตรตัวเด่น
ตามสูตรตัวเด่น
หลัก 7 7 1 7 2 7 3พี่น้องตรงกันนะครับชุดนี้ที่ปูให้ตองวด
อืม
เน้น52นะครับ72ก็ตรงกันอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
นับตัวร่อง71 73แต่ว่าสูตรทำเงินปูตัด อย่าลืมตัดตัวไหนมาตัวนั้นนี่ เอา แคปหน้าจอพี่น้องสูตรทำเงิน นะครับเด่น72เม็ดเดียวเด่นหลัก2พี่น้อง72 82 92แต่ว่า82นี่ปูว่าให้กลับเป็น28นะครับ ตัวร่องคือ92กับ74นะครับหลัก8 82 83 84 84ปูตัดหลัก9 92 93 94หรือผู้ใดมักตัวใดกะ ถือใจนี่กะหาไว้เลยพี่น้อง นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อสูตรทำเงินนะครับมาช้า มาแน่ปูว่ามาช้ามาชัวร์ จะเดินดีบ่ท่านผู้ชม นะผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่ง2กับ7ได้พี่น้องเด้อหาตัวมาใส่2กับ7นะเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับงวดเขาก็มีนะครับงวดหลุดก็มี นะครับผมกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม นะครับ สูตรนี้เน้นคักๆคือ72ที่ปู
72
เด่น2 82ปูไว้ให้เอา 28ถ้าผู้ใดมัก82เอา 28ตัวร่อง92นะครับกับ74เอาขอบคุณ
อืม อืม
FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้านาอาสุขุสุคนให้โชคให้มานสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สาธุครับปู
สาธุสาธุ
สาธุครับผม
สาธุค่ะ ให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ